สดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาสอนทำรูปภาพลอยกระทง
ใช่ครับ ทำง่ายมาก ไปดูกันเลย
เข้า Google Chrome ก่อนเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Gemini แล้วกดค้นหา จะเจอเว็บ Gemini ให้คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาในเว็บแล้ว กดที่ไอคอน รูปบวก มุมซ้ายล่างของจอ จากนั้นเลือกอัปโหลดไฟล์ แล้วเลือกรูปของคุณกับแฟน ยืนข้างๆ หรือเซลฟี่ก็ได้ เสร็จแล้วนำข้อความด้านล่างนี้ไปวางในช่องข้อความของ Gemini A I จากนั้นคลิกตั้งค่า แล้วเลือกคำว่า รูปภาพ Image กดส่งข้อความ แล้วรอสักครู่ เมื่อ เอ ไอ สร้างเสร็จแล้ว คลิกที่รูปภาพที่ เอ ไอ สร้าง จะมีไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมาให้ดาวน์โหลดได้เลย แค่นี้ก็ได้ภาพคู่รักแนวลอยกระทงที่ดูโรแมนติก สวยงาม และมืออาชีพมาก